จุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะครับ ก็ ปทุมธานีเขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะไปกางเต็นท์ที่ ลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ระยะทางจากบ้านก็ประมาณ100เกือบ150กิโลนะครับ ก็ขี่มาได้สัก ครึ่งชั่วโมงได้ละ อากาศร้อนมากนะครับ ก็จอดพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว สัก 2-3 นาทีเดี๋ยวผมจะไปต่อละ ขวดเท่าไหร่เนี่ย
ใส่ถุงไหมพี่
ใส่ก็ได้พี่ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ20กว่าโล ก็ผมออกจากบ้านมาก็ตอนประมาณ 11 โมงเช้านะครับออกมา นี่ก็ อีก5 นาทีบ่ายโมง อันนี้เหลืออีกประมาณ20 กิโลก็ จะเข้าอุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่แล้ว พักรถแป๊บหนึ่งก็ขี่มาวันนี้ก็100 โลได้ละ เพราะว่าจากบ้านผมมาก็ประมาณ150 โลประมาณ140 กว่าเกือบ150ครับ เดี๋ยวพักกินน้ำแป๊บหนึ่ง ร้อนมากอากาศแต่ข้างหน้าเหมือนจะมีฝนนะครับ เหมือนฝนจะมา ถึงแล้วนะครับ เขาใหญ่ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ทางเข้าแล้ว จุดที่เราจะไปนะครับ ลานกลางเต็นท์ลำตะคอง จากตรงที่เราจ่ายค่าธรรมเนียมมาก็ไปอีกประมาณ30กว่าโลนะครับ จากป้ายนี้ก็33กิโล ไปกันต่อครับ ลุย ถึงแล้ว สถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> เกือบบ่าย 3นะครับ เรามาถึงจุดกางเต็นท์แล้วเดี๋ยวไปติดต่อที่ เจ้าหน้าที่กันว่าเสียค่าบริการเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อ เจ้าหน้าที่นะครับว่า กางเต็นท์ตรงไหนได้บ้างแล้วก็ ค่าบริการในการกางเต็นท์ ติดต่อกางเต็นท์นะครับ
ชำระด้านนี้นะคะ
คนเดียว
30 บาทค่ะ
กางตรงไหนได้บ้างเอ่ย
เลือกพื้นที่กลางได้เลยค่ะพี่ด้านหน้าด้าน
นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะยกเว้นหน้าร้านกาแฟแล้วก็ฝั่งนู้นที่กลางไม่ได้
โอเค กางทาร์ปได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่
โอเค ชำระค่าบริการเรียบร้อยครับ30 บาท หนึ่งท่าน เดี๋ยวดูทำเล ที่เรา จะกางเต็นท์กัน คืนนี้ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ เต็นท์ของเราคืนนี้ นอนที่นี่นะครับคืนนี้อยู่ที่เขาใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปดูน้องกวางใกล้ๆ แบบใกล้ๆเลยนะ ต้องระวังนะอย่าเข้าไปใกล้ ใกล้เกินก็ไม่ดี นี่ เห็นไหม ขอถ่ายหน่อยนะสุดหล่อ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ไปเลยนุชอย่าเข้ามาใกล้ฉัน เจ้าใกล้ขนาดไหนแล้วนุช นี่แหละครับ ความเป็นธรรมชาติของเขาใหญ่ อีกข้อหนึ่งนะครับในการมา กางเต็นท์ที่เขาใหญ่นะ เวลาเรามากางเต็นท์ใช่ไหม ผมแนะนำนะครับเป็นคำแนะนำแล้วกันก็คือ ผลไม้นะครับ ผลไม้อ่ะหรือผักหรืออะไรที่เราเอามา ประกอบอาหารหรือเอามากินที่เนี่ยนะครับ เอามาแล้วกินให้หมดทีเดียวอย่าเก็บไว้ในเต็นท์นะครับหรือเก็บไว้ รอบๆเต็นท์บริเวณเต็นท์อ่ะเพราะว่า ผักและผลไม้มันเป็นอาหารของสัตว์นะครับลิง หรือเจ้ากวางนะครับมันจะรื้อนะครับรื้อเต็นท์ รื้อข้าวของของเรานะ ถ้ากินก็ กินให้หมด เสร็จแล้วก็ไปทิ้งถังขยะนะครับมีจุด ที่เขา เจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมให้ก็คือเอาไว้ทิ้งอาหารนะครับ มีคนกางเต็นท์เยอะนะ ที่ผมเห็นนะวันนี้ ถึง10เต็นท์นะ ไม่รู้ตอนเย็นจะมีมาอีกเปล่า อาจจะมีเข้ามาอีกมีคนเข้ามาเรื่อยๆ มีอันนี้ มาม่า มีฮอตอ๋อเรียกว่า hot cup hot cup ใส่น้ำแล้วก็ มันก็ร้อนมันเองผมก็ไม่รู้มันร้อนยังไงเหมือนกัน สะดวกเลยเวลาไปไหนก็ ไม่ต้องมีกาต้มนะ ใส่น้ำแล้วก็มัน เดี๋ยวมันก็ร้อนร้อนจี่เลยร้อนร้อนมากเลย เคยกินนะ อุทยาน กินเหล้าไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ มีค่าปรับมีโทษปรับนะ เดี๋ยวตอนเย็น ผมว่าจะไป จุด ตรงอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับอยู่ตรงห่างจากตรงนี้ไม่ไกลหรอก เผื่อได้เจอ น้องเม่นน้องเจอกวางเจอตรงนั้นบรรยากาศตอนเย็นดีนะไปดูพระอาทิตย์ตกดินแต่ผมพาไป แต่ขอนั่งพักให้เหนื่อยสักแป๊บนี่กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ของอ่ะมัน ต้องเอาไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว น้องลิงมาแอบขโมยไปหมด เดี๋ยวผมพาไป จุดชมวิวนะครับที่เลยจากตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งจะเป็น ที่เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ตอนเย็นๆบรรยากาศสวยนะครับ ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวพาไป ถึงแล้ว อ่างเก็บน้ำ สายสอนนะครับ บรรยากาศดีนะตอนเย็นๆนะ นี่ก็5 โมงแล้วแต่แดดยังแรงอยู่นะครับ ตรงเนี้ยตอนเย็นนะพระอาทิตย์ตกดินอ่ะสวยมาก เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกัน บางทีก็มี เม่นมีกวางมีอะไรเดิน อยู่แถวๆนี้นะ ให้ดูบรรยากาศ ย้อนแสง ลมเย็นนะครับ ลมพัดเย็นสบาย ใคร ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนไปดูสัตว์ ที่ไหนนะครับ ที่เนี่ย มันธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้ feel เหมือนสวนสัตว์นะ คือมัน feel เหมือนเราเข้าไปในป่าเราไปเจอสัตว์อ่ะ เด็กๆอะชอบนะครับคนที่มีลูก มีเด็กเล็กอ่ะ น่าพามาแบบ เขาเรียกว่า ศึกษาธรรมชาตินะ อีกอย่างหนึ่งบรรยากาศมันดี อากาศดีมากนะครับสดชื่น โล่งปอดอ่ะ พาลูกพาเด็กเล็กนะพาลูกหลานมาเที่ยว กางเต็นท์สักคืนหนึ่งนะครับ ค่ากางเต็นท์แค่30 บาทนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวอ่ะ30 บาท ก็คิดเป็น รายหัวนะครับ โคตรถูก ตอนเย็นๆก็ ออกมาขี่รถเล่นได้นะ ดูพระอาทิตย์ตกดินได้ กลับมาที่ร้านแล้วนะครับ เพราะว่ามัน ใกล้จะค่ำแล้ว ก็คืนนี้เดี๋ยวเรานอนกันที่นี่นะครับ1 คืน รายละเอียดก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับค่ากางเต็นท์ก็30 บาท ถูกมาก เหมือนกางฟรี แล้วก็นอนอยู่กับ ธรรมชาตินะ แบบใกล้ชิดเลยเนี่ยข้างหลังเป็นกวางเห็นไหม เห็นไหม อยู่ข้างหลังผมนั่นแหละ น้องกวาง ไม่เหงานะครับ มีกวางนอนเป็นเพื่อน อากาศก็เย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนเลย เดี๋ยว พระอาทิตย์ตกดินเดี๋ยวค่อยเปิดไฟนะครับนี่ยังไม่ได้เปิดไฟเลย เต็นท์ก็ พร้อมแล้ว ยังไม่ได้ปูที่นอนเลย เดินไปดูตรงนู้นไหม นี่ดูกวาง นอนกันสบายใจเฉิบเต็มเลยเนาะนู่นก็มีตรงข้างบนนู้นก็มี ที่ของเขานะครับ ไม่ใช่ที่ของมนุษย์หรอก เป็นที่ของสัตว์ป่า เราเข้ามา อยู่ในพื้นที่ของเขา อาศัยเขาอยู่ นี่ก็ ริมน้ำนะครับ นี่จริงๆริมน้ำตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะ เนี่ยจุดนี้ กางเต็นท์ได้หมดเลยนะครับ จุดกลางมันกว้างนะครับจุดกลางเต็นท์มันใหญ่ ก็ เลือกเอาจะกางตรงไหนก็เลือกเอา ตามสะดวกตามสบายแต่ก็จะมีบางจุดที่เขาไม่อนุญาตให้กางนะครับ แต่ส่วนมากก็กางได้เกือบหมด ขับรถมาก็ 11 โมง ถึงนี่ก็ บ่าย 3นะครับ เที่ยงบ่าย 1บ่าย 2บ่าย 3 4 ชั่วโมง ระยะทางจาก บ้านผมมาถึงนี่ก็ประมาณ100ตีไป150 กิโลนะครับ จริงๆถ้าขับแบบ ต่อเนื่องเลยมันไม่ถึง4 ชั่วโมงหรอกแต่ว่า จอดทำคลิปด้วยถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยนะครับ มันก็เลยเสียเวลานิดนึง ถอยหลังมาดูกวางนะ อย่าเพิ่งหนีฉันนะ อย่าเพิ่งหนีฉัน ขับไปถ่ายวิดีโอไปทำคลิปไปมันก็เลยถึงช้านะครับ จอดพักด้วยอะไรด้วย เข้าไปใกล้ดีกว่า ขอใกล้อีกนิดได้ไหม พอแล้วนุชพอแล้วพอแล้วนุช กินไประแวงไป ไม่ใช่อะไรนะกลัวลิง ไวมากสนมาก เป็นบางตัว บางตัวดื้อมาก ย่องย่องมาจากข้างหลังนี่หมับนะ ต้องระวังนะ ของเขิงต้องเก็บดีๆนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกอะพวกผลไม้พวกผักอะ ถ้ากินเสร็จแล้ว ถ้ากินไม่หมดก็ คือจริงๆอยากให้กินให้หมดเลยนะเพราะว่าถ้ากินไม่หมด เขาจะมารื้อเต็นท์นะ ถ้ากินอิ่มแล้วก็มีจุด ทิ้งขยะ อันนี้ก็ข้าวเย็น กินมาม่าไปแล้วอิ่มแล้ว เป็นขนมปัง ไม่ค่อยหิวอะมาคนเดียว ไม่มีเพื่อนกิน ไม่ไหว เดี๋ยวลอง กลับไปเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูว่า มาคนเดียวหมดเงินไปเท่าไหร่ ไม่น่าเกิน400ค่าน้ำมันมา200ค่ากินข้าวเซเว่นหมดไป70 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปอีกที ฮัลโหล ตอนนี้ก็ <coughs> 2 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ก็ไปอาบน้ำมา ทำ ภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเต็นท์นะ แต่ว่าเห็น ฟ้าแลบๆอยู่ก็ไม่รู้ ฝนจะตกหรือเปล่าตอนกลางคืน เพราะว่าผมไม่ได้กางทาร์ปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามันตกก็ เอาผ้าใบคลุม แล้วก็ ขึงกับสมอไว้นะครับ ฝนตกก็ดีนะครับ บรรยากาศดี แต่ว่า ขออย่างเดียวอย่ามีลมนะครับ ถ้าลมแรงนี่ไม่ดี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ตลอดการเดินทางทั้งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จริงๆอ่ะใจผมอ่ะ อยากจะขึ้นไปตรง ผาตอมใจแล้วก็ผาเดียวดาย แต่ว่า รถมอเตอร์ไซค์ผมน้ำมันมันใกล้หมด แล้วก็ระยะทางในเขาใหญ่อ่ะ มันก็หลายกิโลอยู่ แล้วมันขึ้นเขาด้วยครับ มันก็รถมอเตอร์ไซค์มันจะกินน้ำมันนิดนึง ก็เลยขอคิดดูก่อนว่า น้ำมันมันจะพอกับการวนอยู่ในอุทยานเนี่ย จนออกไปถึงข้างนอกเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าครับ เพราะว่าทางจากตรงนี้ไปผาเดียวดายกับผาตอมใจก็ ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผม ขอตัดสินใจอีกทีว่า จะขึ้นไปไหมนะครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่าในอุทยานเขาใหญ่เนี่ยมันมีที่เติมน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน เพราะว่าโมอไซค์ผมน้ำมัน เหลือประมาณ2ขีด วิ่งได้ประมาณสัก30กว่าโลนะครับ แต่ก็ต้องเผื่อไว้อะ เพราะว่าถ้ามันหมดมาเดี๋ยวมันจะลำบาก เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับแล้วด้วย ก็คืนนี้ก็ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ